แม่ทอแสง น้อง น้องตัวไหนเนี่ย น้องประกายแสง ใช่ใช่น้องประกายแสงค่ะ ลูกพ่อขุนไกรกับแม่ทอแสง ปล่อยเล็มหญ้าค่ะพี่น้อง ถ้าซูมไกลมันก็จะโยกแหน่จักหน่อยเด้อจ้า อันนี้เรานั่งอยู่ไกล มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองมกรา สองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เอาบรรยากาศดีๆยามมื้อเช้า มาฝาก พาควายเล็มหญ้า ตอนเช้า ที่แปลงนี้ประมาณสองไร่ค่ะ เราเฮ็ดข้าวไรซ์เบอร์รี่ เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วก็ปิด เอ่อ ปิดรั้วไว้ ก็บ่ได้ให้ควายมาลงจักเทื่อ บัดนี้ก็เลยเอามาลง กินหญ้ายามมื้อเช้า นั่งลัดคนละทาง <laughs> พู้น ทางนั้นก็เล่นนั่งเล่นโทรศัพท์ ถ่ายอยู่ดอก <coughs> บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ เช้านี้ เอ่อ ตอนเช้านี่สิบหกองศาค่ะพี่น้อง หนาว ช่วงนี้ก็หนาว ยามมื้อเช้าก็เย็น ยามกลางวันก็ร้อนบัดนี้ โอ๊ย เบิ่งสาวน้อยตัวนี้ สาวน้อยคนนี้ หน้าตาดีดีนี่ หน้าตาดีเลย อัตลักษณ์เพิ่นน่ะ เบิ่งดู ตาแต้มแก้มจ้ำ คอ อ่องคอนี่ เหมือนกับเอาฝ้ายผูกเลยไม่แตกเลยค่ะ อ่องคอนี่จ๊ะเลย อันนี้พี่สาวเขา ปานเพชร พี่สาว อันนี้เพชรแพง อันนี้แม่เขาเนี่ย ข้างหลังน้องเพชรแพงเนี่ย หลังท้ายสุดก็คือทอแสง อืม เบิ่งเพิ่นค่ะพี่น้อง บ่ให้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 มา ดูเล่นๆเพลินๆนะคะทุกคน เล่นๆเพลินๆ อันนี้ประกายแสงค่ะ ลูกทอแสงลูกพ่อขุนไกร อันนี้น้องเพชรแพงลูกแม่ปันวาด ลูกพ่อขุนไกรเหมือนกันค่ะ อายุไล่เลี่ยกันค่ะ ควายน้อยสองตัวนี่สองนางนี่ คนที่อยู่ข้างล่างนะจะเกิดเกิดก่อนหนึ่งอาทิตย์ค่ะ คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยจะล้ำหน้า <laughs> เกิดที่หลังเขาค่ะพี่น้อง เกิดที่หลังเขาอาทิตย์หนึ่ง แต่เพิ่นเพิ่นล้ำหน้าแม่เพิ่นนี่แกนแชมป์ถ้วยพระราชทานสิบถ้วยค่ะ เพิ่นก็เลยล้ำหน้าจักหน่อย กินไป เล็มไป มาพ้อหญ้าใหม่ หญ้าใหม่ก็ว่าได้เนาะ เราเกี่ยวข้าวออก เราบ่ทันได้เอา อั่น อั่น ควายมาลงหั้นแหม ก็เลยเป็นแบบบ่ทันได้มีกลิ่นควายมาลง แทะเล็ม เฮฮาฮาเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นเบิ่งโอ้ยคักหลายเพิ่นนี่โพดโพโลตัสอีหลีบ่ว่าสิเป็นหน้าเขาหุ่นร่างโครงสร้าง เอามาหมดเลยนะคะ สุดยอดอีหลีอืมอันนี้ก็น่ารัก ตาฮักคักอยู่คะนาก็มีเดะ หั้นไปหามุดกินในหัว โอ้ย งึดหลาย ไปแล้ว ไปทางพู้นแล้ว ไปทางพู้นแล้ว ทางพู้นก็มีคนนั่งเฝ้าอยู่พู้น ดักอยู่ค่ะ ไกลกันเติบอยู่เดะนี่พี่น้องว่ะ <laughs> ไกลกันเติบอยู่นะคะ อืม อิหยังหลิน สักจึกสักจากอยู่นี่มึง หลิน <laughs> ไปไปไปหาควายพู้นนะ หาปลาเก่งเก่งเด้อเนี่ย คนโฉกคนโฉกคนโฉกไปลูกไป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 ไล่ควายนู่นน่ะ มันไปได้กระดูกมาแต่ไสเบิ่งเหม็น โอ้ย ตายแล้ว หาของเก่งๆอีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่ง เห็นหยังบุ เอ้า อือ อือ บางแก้วพันธุ์แท้ค่ะ อืมอืม เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น โอ้ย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 กว่าไผ่ข่อย ตายแล้งเอิ้นเหลือแล้งยังเท่านี้ <laughs> กอไผ่น้อย สั่งมารถหนึ่งเหลืออยู่ บ่ถึงสิบกอดอกบ่มีผู้รดน้ำให้ โอ๊ยตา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 ย ไม่มีใครรดน้ำให้นะคะ มันก็เลย เหลือแค่นี้ อืม สิโดนแน่เด้อพี่น้อง บ่มีหยังดอกก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอก ภูเขามันมีหมอก มันเลยเหลียวบ่เห็น จริงๆเราเห็นภูเขาอยู่ด้านหลังพู้นไกลๆพู้น แต่ว่าวันนี้มันรู้สึกหมอกจะหนาไปนิดหนึ่ง บ่ผอมเดะค่ะ ทอแสงเนี่ย ขนาดลูกแห่นนมจนว่า อืม เสียงนกฮ้องกระจิกกระจอก จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก แม่ปานวาด น้องเพชรแพง น้องประกายแสง น้องปานเพชร แม่ทอแสงค่ะ ฝากพี่น้องติดตามในเด้อจ้าเด้อ ช่องดีเจกุ้งนางค่ะ ทาง YouTube เนาะ กดติดตามไว้แน่ เบิ่งให้แหนมแหน่ คันมีโฆษณาก็อย่ากดข้ามเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ